สวัสดีครับ มา เช้านี้ทักทายก่อนจะปล่อยไปเลี้ยงครับ มื้อนี้อาจจะเอาออกไปเลี้ยงนะครับเนาะ เมื่อวานนี้อยู่ปูนครับ ไก่เขี่ยอีกแล้ว เฮ็ด <laughs> ฮาว มือล้วนๆ ครับ ถากเอาครับ ไปตัดไม้มาถากเอาครับนะ ตัดไม้ถากเอา เฮ็ดฮาวคอกขึ้น เพราะว่าอันเก่ามันสั่นครับนี่ มันสั่นครับ เพิ่นงะออกงับไปเรื่อย มันก็สั่น มัน พอมันสั่น มันก็ยากครับนะ ในฟาร์มก็เลยต้องเฮ็ดใหม่ครับ เหลาใหม่ครับนะ มันบ่ได้ใส่กบใส่หยัง ใส่มือครับนะ เนาะ มื้อนี้มาทักทายก่อนสิไปเลี้ยง มื้อนี้ไปเบิ่งพื้นที่เลี้ยงแล้วนะ ข้างถนนนะครับนะ ก็เช็คแม่ท้องเฮา ตอนนี้ก็จะมีที่ยังเหลือที่ชัดเจนนี่จะมีอันดับต่อไปเป็นบุญโฮมครับนะ บุญโฮม แล้วก็อึ่งเผานะ แม่แดงนะครับนะ ที่ชัดเจนนะครับ ตอนนี้นะจะชัดเจนแล้ว แล้วก็แม่นี่ครับ ท่อฝันนี่ครับเนาะ ก็จังเป็นไข่ด้านหน้าครับ จนย่อนครับ คืองัวท้องล่ะครับนี่ คือสิมีนมล่ะครับนี่ นี่บัดนี้นะครับเนาะ นี่ครับ เป็นลูกๆ ออกมานี่แบบนี้ครับเนี่ย คาดว่าท่อฝันนะ อาจจะท้องล่ะครับนะ ดูด้านหน้าเพิ่นเริ่มสิ นี่ครับ เป็นเส้นขึ้นมานี่ มัน นี่ครับ เป็นไกลๆ เนาะ บริเวณนี้ครับเนาะ ด้านหน้านะ คาดว่าน่าจะท้องนะ ท้องก็จะเป็นเต้าเท่านั้นแหละครับเนาะ เป็นเต้าอย่างเดียว เพราะว่าบ่มีตัวอื่นครับเนาะ อยู่กับเต้า เห็นมันผสมกันอยู่ครับนะ ผสมเล่นผสมหัวนะ ได้บ่ได้นะ แต่ว่าเป็นไปได้สูงนะครับเนาะ มันเป็นไข่นะเนี่ย เป็นจั่งซี้จะเห็นนะครับนะ เป็นหย่อนๆ นะครับเรื่องนี้ สำหรับงัวท้องนี่ต้องมีครับนี่ เห็นบ่ สังเกตเบิ่ง แม่นี่บ่ท้องบ่มีนะครับนะ เห็นบ่ ลูกกินนมยังบ่มี ยังบ่มีปานใดเลยครับ นมบ่หลายครับนะ ลูกกินนมแต่นมบ่หลายครับ สมโชคนะครับนะ เดี๋ยวจะสั่งยามาให้เพิ่นอยู่ครับ ยาต้องฉีดอีกรอบแล้วครับเนาะ ยาบำรุงก็บ่มีครับนะ เหลืออยู่น้อยๆ ก็จะสั่งมาหลายล็อตแล้วครับ ฉีดไปหลายตัว งัวป่วยดูครับ ช่วงนั้นก็เลยใช้หลายครับนะ นี่ ใส่หลายสองตัว ใส่หลายก็เลยบ่พอครับนะ ตามแผนว่าจะฉีด เลยบ่พอได้ฉีดครับ เห็บหลาย พาไปย่างอยู่มื้อนี้เนาะ ตัดหญ้ามาหลายมื้อแล้วครับ หญ้าสิหมดนำ ทั้งคนก็เมื่อยเนาะ มื้อนี้พาไปตากแดด ไปริมถนนครับ ไปลุยข้างถนน เพราะว่าน้ำท่วมขึ้นมาหลาย น้ำขึ้นมาหลายครับนะ พุ้น อีกคอกหนึ่งนะ เอาถึงงัวท้อง แม่นี่บ่ แม่น้ำตาลบ่น่าจะท้องนะครับนะ ลูกเพิ่นก็กินนมอยู่ น้ำแดงครับนะ บ่น่าจะท้อง เพราะเห็นเพิ่นผสม แต่ว่านี่ได้ลูกทุกปีคือแม่แดงนี่ครับนะ มีเว้นช่วงต้าวนะ ปีนี้ก็มาอีกแล้วครับเนาะ นี่ สำหรับน้ำแดงก็ขี้ลายโตขึ้น เพราะว่าเพิ่นได้ฉีดยาดูนะครับ บำรุงดู ฉีดเกือบสุด เกือบเดือนละเทื่อพุ้นล่ะครับเนาะ เดือนเว้นเดือนอยู่เนาะ เพิ่นป่วยว่าหั่น ถืกยาบำรุงเข้าไปครับ เป็นงัวขึ้นครับเนาะ ขึ้นอยู่ที่ความพร้อมนะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าบำรุงดูแลได้ดีนี่ มันเพียงพอนะ มีงบประมาณนะ จะดูดีกว่านี้ครับนะ นี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับนี่ ขี้ลายโตขึ้นมาเนี่ยอยู่นี่ คนมึนนี่ เห็นนะ จับเซ้ยครับ ดื้อมึน แนมหน้าแล้วบ่ มันดื้อนะ น้องมัน น้องน้อยก็บ่ขี้ลายนะครับเพิ่นครับ เฮ็ดออนโซนครับ บ่ได้ตีครับเนาะ เอ้ย ไปทางแม่อยู่ คือแม่อยู่ แต่สีอาจจะจางๆ เนี่ย แต่ว่าหุ่นเนาะ ได้โบดมาครับนะ ติดโบดมาเลยครับเนี่ย โอ้ ดำ ดำ หางดำ เนี่ย ข้อขา น่าจะได้ครับ หลัง นี่น่าจะโบดนะ ทรงลูกครับ เป็นงัวที่ทรงลูก ให้ลูกสวยนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย เพิ่นให้ลูกแต่ละตัว สำหรับแม่แดงนี่ ต้าวก็บ่ขี้ลายนะครับนะ ก็อยู่ที่พ่อพันธุ์นะ ต้าวก็บ่ขี้ลาย เพิ่นให้ลูกมานี่ เข้าท่าของเพิ่นอยู่นี่ น้องน้อยเอามาตัวน้อยๆ แค่แรกนะครับ ว่าแต่สิสมชื่อบ่ โอ้ ไข่สมชื่อใหญ่อยู่ น้องน้อยก็ได้ อันดับต่อมานี่ก็จะเป็นบุญโฮมเฮานี่ล่ะ ดิวเพิ่นก็ประมาณ 13 พฤศจินะครับนะ เพิ่นผสมประมาณ สมปลาเท่าที่เห็นนะครับ ที่ถ่ายคลิปไว้ก็อยู่ประมาณ 6 กุมภานะครับนะ แล้วก็แม่อึ่งเผาน่าจะประมาณเดือนธันวานะครับ วันที่ 10 หรือวันที่ 22 เนี่ย จำบ่ผิดนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับนะ ผสมมีนานะครับ แม่อึ่งเผา แต่ว่าอยู่ประมาณธันวานะครับ แต่ว่าแม่แดงนี่บ่ฮู้ครับนะ ต้องเบิ่งเอา แม่แดงบ่ฮู้ว่าเพิ่นผสมมื้อใดนะครับ เพิ่นท้อง ท้องยังบ่รู้เลยครับเนาะ กับท่อฝันนี่ครับ ว่าท้องแน่ๆ ครับ ท่อฝัน ก็บ่รู้คือกันว่าผสมมื้อใด ต้าวเห็นผสมอยู่ แต่ว่าบ่ได้เขียนไว้นะ เพราะว่าเห็นผสมกับต้าวอยู่ เห็นต้าวผสมอยู่ว่าเพิ่นได้บ่ได้บ่ฮู้ครับนะ ก็เลยบ่ได้เขียนบ่ได้หยังไว้นะ แล้วเพิ่นก็สิลาๆ อยู่ครับ หลังมีนาเพิ่นละนะ มาลาๆ ก็สิเมษาเพิ่นละ ปลายมีนาเมษาเพิ่นละนะ น่าจะ ก็จะเป็น กุมภาพุ้นครับนะ มกรากุมภาพุ้นล่ะครับเนาะ ถ้าเพิ่นได้นะครับเนาะ ถ้าเพิ่นท้อง แต่ว่า SanMinifarm ให้ 80% แล้วครับเนาะ สำหรับทอฝันนะครับนะ อยากเบิ่งนมเพิ่นหย่อนๆ แล้ว ให้ 80% นะครับนะ ส่วนแม่นี่คือสิบ่ท้องครับนี่นะ แม่แดงเฮาเบิ่งท้องนี่ครับนี่ ไฟออกลูกดิ้นบ่ซั่น ด้านขวาอย่างที่ FC เพิ่นบอกครับนะ มื้อวานนี่ SanMinifarm เห็นแม่อึ่งเผานะครับนะ ลูกเพิ่นดิ้นนะครับนะ ดิ้นออกอย่างแฮงนะครับนะ ลูกอึ่งเผานะครับ แม่แดงกันนี่ครับมานะครับ ท้องมันตูนๆ ครับ ดิ้นบ่ บ่ติงครับ ติงไล่ครับ เป็นบางมื้อ คือจั่งสิแล่นอยู่นั่น อ้าว บ่ยับปานใด ไปเบิ่งแม่อึ่งเผานะครับ มันดิ้นบ่มื้อนี้ กับอึ่งเผาเฮา แม่ขันยางเก็บผักแล้วนะ ภารกิจไผมันครับนะ นี่ครับ โอ้ ด้านขวาติ คือใส่ยางลุยแท้ เออ ด้านขวาด้านนี้นะครับ เมื่อวานนี่ตอนเพิ่นกินหญ้านะครับเนาะ ลูกเพิ่นอวยตัวหมุน นี่ครับนะ ออกมาเห็นๆ เลยนี่ นี่ สิดิ้นอยู่นี่ นั่น ยับ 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 นี่ครับ ยับนี่ ยับเลยครับนะ ดิ้นอยู่ครับนะ นี่ครับ ลุยหลาย ลุยหลายนะครับนะ นั่นนะ ไหลขึ้นไหลลงนะ เพิ่นหันใจนำแล้วก็ลูกเพิ่นนำนะครับนะ แต่เวลาเพิ่นนี่เพิ่นอวยจะยื่นออกมานะครับนะ จากหัวจากขาล่ะครับ เสียบออกมาครับ เป็นเจเดครับ ลูกเพิ่นดิ้น เห็นชัดเจนครับ สำหรับแม่อึ่งเผานี่ครับ ลูกเพิ่นดิ้นแฮง เบิ่งง่ายที่สุดครับเนาะ แม่แดงก็ยังเบิ่งยากอยู่ครับ แต่ส่วนแม่อึ่งเผานี่เห็นหมุนลงคงลงควงนะครับนะ นี่ก็ประมาณเดือนธันวาครับ บ่ 10 กับ 22 ครับนะ บ่จำบ่ผิดนะครับนะ เบิ่งไว้แล้วว่าท่องไว้อย่างดีครับเนาะ แล้วผัดว่าลืมครับเนาะ ท่องไว้เรียบร้อยดันมาลืมครับเนาะ ก็จะมาให้ FC ให้ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งฮู้ ฟางบ่กินเลยครับ ได้กินหญ้าอิ่มนะครับ หมูสองมื้อนะครับ SanMinifarm ตัดให้นะ เมื่อวานนี้ตัดให้เต็มที่ครับนะ ให้เต็มมักเลย ส่วนมาเบิ่งของเนี่ย อุ๊บ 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 โอ้ย นี่ มาเล่นครับ เอ้ย เข้าไปก่อน นี่ครับ เออ ลุกขึ้นแล้วบ่ ขี้ร้ายตัว 13 ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย 13 ดู เพิ่นครับ FC เพิ่นก็ว่าหนังหนาครับ สีน่าจะแดงอยู่ครับนะ เบิ่งแล้ว ดูระดับนี้น่าจะแดงครับ จะสิแดงแฮงแดงบ่แฮงอีกแบบหนึ่งครับ แต่แดงมาเนี่ยครับนะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นอ้ายเพิ่นนั่น ปิตีนั่นคือสีแดงอยู่ ท้องเพิ่นออกขาวๆ บัดนี้ ว่าแต่ใหญ่ขึ้นมาจั่งใดยังสีเปลี่ยนครับเนาะ เป็นขาวไป นี่ครับ ทรวดทรงเพิ่น ถืกลมถืกแดดก็ไคแหน่ขึ้นมาอยู่ครับนะ สำหรับ หวงลูกครับนะ สาวมาเล่นเขา อันนี้ตรวจเช็คสภาพ เข้าไปใกล้กัน อย่า หวงลูกจักหน่อยอยู่ครับนะ นี่นะ เฮ้ย อันนี้ทักทายกันครับนะ เอาคอยกหางโลด ทักทายจักหน่อยก่อน สร้างความคุ้นเคยตอนเด็กนี่แหละเนาะ บ่คือโชคทวี โชคทวีนี่ ออกมาก็นี่เลย แม่เพิ่นบ่หวงนำ ได้จับได้บายดีๆ ตัวนี้แม่เพิ่นออกจะหวงแน่ครับ สั่นกระดัดครับ สั่นกระดัด ยกหางครับนะ เกาคอ ยกหางครับ เกาคอ ขี้ลายโตอยู่ครับเนี่ย ให้มันสิดื้อไปจั่งใด ไคแน่อยู่ครับ บ่เป็นหยัง ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง ต้องทายาบ่ บ่ต้องเนาะ บ่ต้องทาเนาะ ถ้าเพิ่นมักเลียเองครับ เลียสะดือตัวเองนะครับนะ แม่ก็บ่ค่อยเลียให้ เลียไว้เอง ธรรมดาเด้ คนดื้อนี่ คนดื้อนี่ คนดื้อบ่ธรรมดาเด้ คนดื้อ มา นั่นครับ ชินแล้ว อยากให้เกาแล้ว ถืกหม่อง ถืกหม่องมีแฮง เห็นนะ ถืกหม่องมีแฮง อย่าเข้ามาใกล้ เริ่มยับเข้ามา กระซิบ กระจิบ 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 กระเถิบ กระเถิบ กระเถิบเข้ามาสิ ขยับ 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 ขยับเข้ามาสิ กระแซะ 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 เข้ามาสิ บุย เป็นเพลงเสย อารมณ์ดีครับ คนอารมณ์ดี ไปตากแดดมา ไปหาเบิ่งบ่อนเลี้ยงมานะครับนะ พอมีบ่อนเลี้ยงอยู่ ตอนแรกก็น้ำท่วมหมด ว่าจะไปทางเก่าเลาะหาดคือสิบ่ได้ มาแล้ว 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 มีงัวก็ถ่ายงัวแล้วครับเนาะ มา มานี่ มาใกล้ มาใกล้ทีละ เออ อย่ามา <laughs> เชิดทรงองค์เอวหน่อยสิ ยืดตัวให้เบิ่งอย่างดี ไอ้โดด ย้อนแสงครับ กลับไปฝั่งนี้ครับ อ่ะ ฝั่งนี้จะแจ้งกว่าหรือเปล่า เบิ่งเต็มๆ ครับ อยู่ใกล้หลายแนมบ่เห็นเต็มตัวนะครับ กินเป็นบ่หญ้า อึบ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  ยำเบิ่ง เห็นเพิ่นยำกอดๆ บ่ฮู้เพิ่นยำหยังครับเนาะ กินได้แล้วครับ ยำพวกหญ้าแข็งๆ เอาไปยำเล่น กำลังคันแข้วคันปากครับ แข้วงอกมาครับเนาะ กัด ถ้ารวมมื้อนี้ก็ 19 เนาะ เพราะวันที่ 19 เนาะ ก็วันนี้วันที่ 25 นะครับนะ ก็ 6 วันนะครับนะ 6 วัน 5 คืนครับ 6 วันนะครับนะ เพราะว่า 19 ครับ มันคลอดตอนทุ่มครึ่งนะครับนะ ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ก็นับก็ต้อง ถ้าจะให้ 6 วันก็ต้องอีกทุ่มหนึ่งก็สิได้ครับมื้อนี้นะ ก็ 5 วันกว่าแล้ว กิน กัดกิน แม่ ที่กินผักบุ้งไปก็จักเป็นจั่งใดบ่ฮู้กันครับเนาะ แต่ว่า FC หรือว่าท่านที่เข้ามาเบิ่ง ท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งเพิ่นก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอกส่วนหลายนะครับนะ ก็บ่เป็นหยังก็ดีครับเนาะ SanMinifarm ก็ดีใจนำ แต่ว่าก็สิบ่อยากให้กินปานใดคือกันล่ะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเพิ่นกินส่วนน้อยก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ แต่มันหลายก็สิซีเรียสครับนะ ไปในนาไปเลี้ยงทั่วไปก็กินอยู่แล้วครับเนาะ แต่ว่าก็ถ้าเป็นงัวแม่ลูกก็อยากให้ ลูกใหม่ๆ ก็บ่อยากให้กินปานใดนะครับเนาะ แต่ว่าก็ได้รับข้อมูลว่ากินก็บ่เป็นหยังก็ดีใจอยู่ครับเนาะ <laughs> คิดเครียดเติบอยู่ครับนะ เพราะว่าแต่เลี้ยงมาก็บ่เคยให้กินเต็มที่ปานนี้นะครับเนาะ นี่ว่าสิเก็บออกก็ได้กินเต็มที่นะ ส่วนว่าจะเก็บออกไปเพิ่นกินเลยนะ แต่ว่าถ้าปล่อยไปเลี้ยงมันก็กินเองธรรมชาติในนานี่ยังกินอยู่แล้วครับเนาะ แต่ส่วนมากว่าจะปล่อยก็จะอยู่ประมาณขั้นต่ำ 3 มื้อนะครับนะ ถึงจะปล่อยออกไป ไปเลี้ยงนะ โดยป่าผักบุ้งนี่ก็ส่วนมากเป็นเดือนเป็นหยังให้เพิ่นกินอยู่แล้วนะครับ ท่านลูกเพิ่นได้เป็นเดือนนะครับเนาะ กำลังกินครับ ถืกลมถืกแดดคือเพิ่นว่าเนาะ FC ว่าตึงขึ้นมาแหน่จักหน่อย ขี้ลายโตขึ้นมาจักหน่อยอยู่ครับเนาะ ก็นี่อ้ายเพิ่นครับ ตอนแรกกะ จะว่าอ้ายหรือว่าน้า ว่าน้าติ ตอนแรกกะเป็นสีออกแดงอยู่จักหน่อยครับ ตอนคลอด บัดนี้ไปมาสีนี้ครับนี่ ให้วิตามินไปครับ B12 ไป ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่ ถึงอาทิตย์บ่ เริ่มจะกินหญ้าดีมาแหน่ แต่ผัดบ่มีหญ้า เลยตัดมาให้กินอยู่ กำลังสิกินหญ้า นี่ก็กำลังสดขึ้นมาแหน่ครับ ช่วงว่าหั้นมันป่วย ป่วยเป็นปีครับนะ นี่อายุก็ใกล้จะได้ปีแล้ว ใกล้จะครบปีแล้ว บ่แม่นครบแล้วบ่ ลืมไปเบิ่งข้อมูลมาให้ อยากกินนำหมู่ครับเนี่ย แม่อึ่งเพาะเฮา ลูกดิ้นเมื่อวานนี่ ลงควงลงควงอยู่ครับนะ เอ๊ะ บ่ได้ถ่ายครับ น้ำลายเหี่ยน้ำลายหก ป้าสิออกพาไปเลี้ยงไปกินพุ้นละ หญ้าหลายๆ พุ้นละนะ ให้เขาอยู่นี่ซะ นะ นี่ก็เจียงอยู่นะ เห็นไหม เห็นไหม นะ โอ้ย กินนำแม่ อ่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมครับ สวัสดีครับ